สวัสดีครับ สวัสดีชาวตะลุมบอลทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมโฟนตุงนะครับ ไปดูเลยดีกว่าครับ 2 คู่ชูชื่อในคืนนี้ของผมนะครับ จะเป็นเกมคู่ไหนกันบ้าง ไปดูเลยครับ เอาละครับ ก่อนที่ไปพูดคุยกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ ใครยังไม่เป็นสมาชิกในกลุ่ม VIP ของตะลุมบอลนะครับ ทางเข้าอยู่หน้าช่องนะครับ หากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ 2 คู่ชูชื่อในคืนนี้นะครับ คู่แรกครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ทีมชาติโปรตุเกสไปได้เลยครับ จะลงสนามรอบ 16 ทีมสุดท้ายของฟุตบอลโลก วันนี้เจอทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์สำหรับโปรตุเกสครับผลงานในรอบแบ่งกลุ่มก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยครับ 2 เกมแรกก็ชนะ แต่ว่าเกมล่าสุดก็ไปแพ้มานะครับในเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม แพ้กับเกาหลีใต้1-2 ครับแต่อย่างไรก็ตามครับในเกมนั้นโปรตุเกสก็ส่งผู้เล่นชุดสำรองลงเล่นยกทีมนะครับวันนี้ตัวจริงก็จะกลับมาลงเล่นอีกครั้งหนึ่งนำทัพโดยโรนัลโดชาวเฟลิกครับแดนกลางก็จะมีนักเตะอย่างพวกบรูโน่ เฟร์นันเดสครับผลงานในฟุตบอลโลกครั้งนี้ถือว่าดีจัดๆเลยครับอีกคนนึงครับก็จะเป็นทางเบร์นาโดซินวาแล้วก็เกมรับนะครับนำทัพโดยรูเบน ดิอาสแล้วก็ทางจาวกานเซโลครับวันนี้ครับพวกเขาก็จะเจอทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ในรอบแบ่งกลุ่มถือว่าทำได้ดีมากๆครับชนะคู่แข่งไป2นัดแล้วก็แพ้ไป1โดยเกมที่แพ้ก็เป็นการแพ้กับทีมแกร่งอย่างบราซิลครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าเป็นทีมที่เหนียวแน่นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเกมนี้ผมเชื่อมั่นในเกมรุกของโปรตุเกสครับที่มีความหลากหลายบรูโน่ เฟร์นันเดสก็กลับมา top form อีกครั้งหนึ่งก็เชื่อว่าเกมนี้เกมรุกของโปรตุเกสดูดีกว่าแล้ว 90 นาทีเชื่อโปรตุเกสจะสามารถเบียดเอาชนะทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ไปได้ครับเกมนี้เชียร์โปรตุเกสไปได้เลยครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับวันนี้ที่อยากจะให้เชียร์กันครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างลาสพามัสไปได้เลยครับทีมจ่าฝูงของศึกเซโกดาสเปนวันนี้จะบุกไปเยือนทางทีมอย่างเรอัลโอเวียโดนะครับสำหรับทีมอย่างลาสพามัสครับแล้วก็ทางโอเวโดผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าดีพอกันเลยครับ5เกมหลังสุดทุกรายการพวกเขาไม่แพ้กับใครนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคู่นี้เจอกันสถิติ head to head ช่วงหลังลาสพามัสนี่ถือว่าดูดีกว่านะครับพวกเขาไม่แพ้เลยตลอด3เกมหลังสุดที่เจอกันวันนี้นะครับก็เชื่อว่าทีมอย่างลาสพามัสเองก็มีโอกาสบุกไปเก็บแต้มได้และมีโอกาสลุ้นถึงหน้าชนะได้นะครับดังนั้นคู่นี้เลือกเชียร์ทีมอย่างลาสพามัสไปได้เลยครับเอาละครับ2คู่ชูชื่อในคืนนี้ครับให้เลือกเชียร์โปรตุเกสและทีมอย่างลาสพามัสไปได้เลยครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับก็เหมือนเดิมครับโครงการ3โครงการ4ตัว VIP นะครับขอสงวนสิทธิ์ให้กับคนที่เป็นสมาชิกในกลุ่มเท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกในกลุ่มก็ง่ายนิดเดียวนะครับทางเข้าอยู่หน้าช่องตะลุมบอลนะครับก็สามารถกดเข้าไปลุยได้เลยนะครับก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันมาพูดคุยกันนะครับวันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อนครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ